สวัสดีครับเราบ้านครับ ซื้อแรงชัวร์เราตัวจริงซื้อจริงจบจริงไม่แขวนราคาครับ วันนี้มาถึงจังหวัดมหาสารคามแล้วครับ นี่มาซื้อรถ Honda HRV สวยๆ นี่ครับผม มาครับนี่คุณแม่ครับ ดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ ได้เจอตัวจริงกันแล้วนะครับ คุณแม่จากการที่คุยกันทางโทรศัพท์แล้วมาเจอตัวจริง ผมเดินทางมาถึงที่นี่เป็นไงบ้างครับ คุณแม่
ดีมากเลยบริการดี
การบริการเป็นไงฮะ
ถึงที่ ดีมากเลยซื้อจริงทำจริง
ราคาที่คุยกันไว้นี่ถูกต้องไหมครับ ชัดเจนไหม
ถูกต้องชัดเจนเลย
โอ้ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ร่ำรวยครับอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเลยครับ
จ้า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 
นี่ครับมารับรถสวย Honda HRV คันนี้ นี่ครับมีรถสวยรถบ้านติดต่อเราครับ ซื้อขายชัดเจนครับผมไม่มีแขวนราคาครับ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับ
ดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ